ดีจ้ายายปลาจ้าพี่น้องยายปลาจะมาผ่าขนุนพันจำปีจำปาอย่างพันจำจำปีบอกหรือจำปาอย่างเนี้ยเนาะ กินกินบะแรงเนี่ยพี่น้องกินถ้าบดมนี่ เขาจะมีกินอ่อนพี่น้อง ยายปลาตัดแล้วยายปลาลืมเก็บ มันตากแดดพี่น้องไหม้เลยเด้แต่มันสุกแล้วนะตอนนี้เพราะว่าหลายวันแล้วนะคะที่แรกยายปลาก็ว่า จะเก็บไว้ให้ลูกค่ะละพี่น้องแต่ว่า มันสุกประทันนะ ก็เลยเอาลูกแก่ๆที่ว่ามันแก่แล้วเนาะให้ลูกไปบ่มเอาดิพี่น้อง เนาะมายายปาก็จะใช้น้ำมันพืชเนาะนะคะน้ำมันพืชยี่ห้ออย่างก็ได้พี่น้องทามีดนะ กันยางมันติดพี่น้องแต่ขนุนนี่นะคะพี่น้อง กินบะแรงเด้อจากฝรั่งบะหมิ่นนะ ฝรั่งนะคะอย่างคุณตานะเออเปิ้ลบะหมิ่นนะแล้วก็ยางมาเยอะเด้อจ้ะพี่น้อง ยายปาจะผ่าเด้ กัดเขี้ยวกัดฟัน พอยายปาได้กลิ่นหอมแล้วยายปาคิดว่าน่าจะสุกพี่น้อง สุกบ่สุกบ่รู้เลยที่พี่น้องนี่ โอ้ยอย่าตกใจกันเด้อพี่น้อง เอ่อพุทรา นะ ดกดก บ่มีให้เก็บกินพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยอยาก เออสุกนะฮะพี่น้อง แต่ซุกบอไอ้นี่แท้เนาะ แต่มันหอมแล้วนี่อดไว้ไม่ได้นี่ เน่าค่ะพี่น้อง นะ ทามีดอีกหน่อยยางไม่ค่อยมีเด้พี่น้อง ซุกค่ะแต่เน่าข้างนึง โดนที่โดนแดดอ่ะพี่น้องนี่นะ สีเขาจะเป็นแบบนี้เด้พี่น้องนะ อันนี้อันนี้นี่ เสียเด้พี่น้องเนี่ย ที่โดนแดดพี่น้อง ที่โดนแดดเก็บปลาก็ จะเอา เอาไปใส่ต้นไม้ เพราะว่าที่ยายปาบอกว่าบนบ่เหม็นเพราะอย่างคุณตาเป็นเปิ้นบ่ค่อยกินนะ แล้วเปิ้นมากินเด้เปิ้นบอกว่าแซ่บนะ ยายปาบอกว่า ฝรั่งเขาบ่เหม็นนะคะ ขนุนพันเขาบอกว่าตอนยายปาไปซื้อเนาะ เขาบอกพันจำปีจำปาอย่างนี้แหละยายปาก็จำบ่ค่อยได้ บ่เคยผ่าขนุนที่พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายปาจะไปทำความสะอาดก่อนเนาะ อันนี้นะคะ ส่วนพวกนี้ที่เน่านะคะยายปาก็จะไปทำปุ๋ยนะคะไปโยนใส่ต้นไม้ก็จะไม่ได้เอามามักได้อย่างเนาะเพราะไม่ได้อยู่นี่เนาะ ก็จะไปโยนใส่ต้นไม้นะคะ เพื่อเป็นปุ๋ยธรรมชาติเนาะงามแท้ๆได้พี่น้องยายปาเนี่ยใช้แบบนี้ประจำเนี่ยยายปามาจากต่างประเทศน้ำพริกน้ำแกงน้ำเกลืออย่างนี้นะ ที่กินเหลือนะ ยายปาก็จะไปใส่ที่ต้นไม้แม้แต่เปลือกผลไม้นะพี่น้อง มันก็จะย่อยสลายไปเด้ทำให้ต้นไม้งามเด้ที่ยายปาเป็นที่หินเด้พี่น้องแต่ที่งามงามปลูกข่าตะไคร้นี่อุ้ยไปดูเถอะ เนาะเดี๋ยวยายปาจะพาไป ชมนะคะ ทำคลิปให้ชมเนาะ ว่าตะไคร้ยายปานี่ มันใหญ่บ่ใหญ่เนาะยายปาปลูกปีเดียวนะกอเบลเลอร์เลยพี่น้องข่ายายปาก็ปลูกปีเดียวเด้ตอนเนี้ยกอเบลเลอร์เลยนะฮะ เป็นข่าเป็นข่าป่าเป็นข่าบนเข่าอ่ะมันเป็นแข็งๆอ่ะพอยายปามาปลูกมันเป็นขาอ่อนกลายเป็นขาอ่อนพี่น้องตอนนี้ยายปาก็ขยายไปอีกแล้วดิเมื่อวานนี้เนาะนะคะอยู่ว่างๆบ่มี บ่มีอย่างทำนะพี่น้องเพราะว่างบประมาณที่จะทำรั้วมันหมดเนาะ รอรองบใหม่มาพี่น้อง ก็เลยเออ บ่ฮู้ทำอย่างพี่น้องก็เลย ไปขยายคาตะไคร่นะคะ แล้วก็ตัดไปให้ลูกเดี๋ยวกอเบลอเลยพี่น้องตัดไปให้ลูกไปกินที่ทำงานดิเอาไปให้เขาปลูกใส่กระถางปลูกเอาไว้เขาได้ไม่ต้องซื้อกินนะเออเวลามาบ้านยายปาก็ จะเก็บมะนงมะนาวนะพี่น้องเห็นบ่มะนาวยายปานะที่เห็นเขียวๆนะสามต้นนี่พี่น้อง เหลือกินเหลือใช่เด้พี่น้องเออยายปานะแจกชาวบ้านประจำเลยเด้นะ แล้วก็ลูกมายายปาก็เก็บไปฮื้อนะแล้วลูกปื้อเด่นพี่น้องขนมขนุนเห็นบ่นะคะผลพุทราต้นนี้ดกเลยพี่น้องพ่อนี่เลยค่ะพี่น้อง น้ำพริกน้ำเกลือมันก็เป็นปุ๋ยนะคะอย่างเกลือก็เป็นปุ๋ยได้พี่น้อง ไม่งั้นเขาจะไปใส่มะพร้าวให้อย่างนะคะเกลือเวลาเขามะพร้าวมันโตนะเขาก็จะไปใส่โรยนะคะที่ยายปาเคยไปอยู่ครับคนที่เขาปลูกมะพร้าวขายทำไมมะพร้าวเขาน้ำถึงหวานและหอมนะ เขาใช้เกลือไปโรยข้างๆกอดิพี่น้องนะทำให้มะพร้าวเนี่ยเป็น น้ำหอมหวานนะคะเนื้อน่ากินเนาะนะคะอันนี้เรื่องจริงเด้พี่น้อง ส่วนผงชูรสนี่มันก็เป็นไอ้นี่อยู่แล้วดิเป็นปุ๋ยอยู่แล้วดิพี่น้องเนาะเออยายปาก็มาเล่าสู่กันฟังนะไปเดี๋ยวยายปาเอาขนุนไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวมาแกะกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง แกะขนุน ดูสิจะได้เยอะบ่นะคะคือเออ ขนุนเพิ่งได้กินปีนี้ดีเด้อพี่น้องเพราะว่ายายปามาตัดเนาะว่าได้กินดีบ่มันก็ยังลูกบ่ค่อยใหญ่นะคะพี่น้อง ลูกใหญ่ยังอยู่บนต้นเลยพี่น้อง เนื้อมันก็จะเป็นเล็กๆนิดนึงนะคะแต่กินบะแรงพี่น้องขนุนเนี่ยนะ ยายปลาชอบแกะแช่ตู้เย็นพี่น้องขอกินก่อน อืม กรอบ หวาน น้องแซ่บ แซ่บแท้ๆ ก่อนแกะใส่กินก่อนเถอะ มันแซ่บจริงๆพี่น้อง พันจำปีจำปาเนี่ย อืมอีบ่ บ่เสียหลาย บ่เสียหลายที่ได้ปลูกเด้พี่น้อง มือบอนมันก็บ่อดกินเด้พี่น้องผลไม้เลยบางคนถามว่ายายปลาบ่อยู่เมืองไทยจะปลูกทำหยังหยังบ่ซื้อกินนะพี่น้อง เชื่อบ่ ชะอมเอ่ยขนุนเอ่ยตะไคร้ค่ะยายปลาบ่เคยซื้อกินตั้งแต่ยายปลามีบ้านหลังนี้เนาะ ยายปลาปลูกทุกอย่าง ที่มันกินได้และที่จำเป็นต่อ ในครัวเรือนเนาะและของที่ยายปลามักเนาะอันไหนมักยายปลาก็จะปลูกนี่นะ นะ ปีนี้ก็เพิ่มเอ่อมะปรางพันไข่เนาะได้มะปรางพันไข่มาปลูกแล้วก็เงาะเนาะอีกสองต้นนะ ปีที่แล้วเอ่อ ได้อย่างได้กล้วยนะ ได้กล้วยน้ำว้า นะ มาปลูกเนาะนะคะตอนนี้ก็ออกเครือแล้วนะคะ แล้วก็ได้กล้วย หอมนะ กล้วยหอมมาปลูกปีที่แล้วเนาะแกไปเว่าให้ฟังไปเนาะ มือยายปานะมันบอลเขาก็ว่ายายปามือบอล <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองพี่น้อง จะไม่กินทุกอย่าง ต้นมอนยายปาปลูกปีที่แล้วอะต้นสูงสูงปีหน้าคงได้กินแล้วพี่น้อง ไผ่ เนาะหน่อไม้ ยายปาเอามาปลูกปีเดียว นะก็ได้กินเลยพี่น้อง นะชาวบ้านก็ยังมาเอาของยายปาไปกินเนาะพี่ทรงพี่สาวนะคะมาก็เอาไปกินจ้ะพี่น้อง ไม่ได้อดเนี่ยบ้านยายปานะชะองชะอมนะ มีหน่อไม้มีชะอมพร้อมแต่ยายนางไปหาเอาเองเด้อจ้ะ ยายนางอะเอามาปลูกหลายครั้งแล้วพี่น้อง มันบ่ติดเพราะว่าเฮาบ่พร้อมนะเราต้องพร้อมจริงๆเนาะน้อง พร้อมแล้วเราถึงจะเอามาปลูกได้ยายปาเอามาช่วงที่ยายปาบ่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ไม่ได้ดูแลเขาเลยเดทหมดเลยนะ อืม ยายปลาแกะในบ้านได้เพราะมันมีกลิ่นเนาะ มีกลิ่นเมื่อมันอยู่ในปาก กลิ่นหอม ยวงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่พี่น้อง แต่ก็ดีกว่าบ่มีกลิ่นพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งยายปลาก็บ่ชอบขนุนที่มันกินแรงๆเท่าไหร่เนาะ ไม่ใช่อย่างนะคุณตา เดี๋ยวจะไล่ครับยายปลาออกจากบ้าน <laughs> มูนไปแกะนอกบ้านไปนะพี่น้องเออ เปิ้นไม่ใช่ห้ามว่าบ่ให้กินเด้ให้กินได้นะคะ <laughs> แต่ทำมีกินแรงๆเนี่ยนะเปิ้นก็จะให้ เอาไปทำนอกบ้านอย่างขนุนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เนี่ยขนุนมันบ่มีกินจริงๆเลยพี่น้อง จะมาให้ให้คุณตากินโชว์ก็ได้แต่ว่าเปิ้น เพิ่งตื่นนอนแล้วกินกาแฟเนาะ เปิ้นจะมาดื่มมากินนะ อืมถ้าช่วงเที่ยงเปิ้นถึงจะกินได้เนาะ ยวงมันใหญ่นะ นี่แหละพี่น้องมีที่มีทางน่ะที่งานหนึ่งก็ปลูกได้ยายปาก็มีประมาณ งานหนึ่งได้มั้งน่ะที่ปลูกของนะพี่น้องเพราะนอกนั้นยายปาต้องแบ่งทำหนุนทำนี่เนาะ ไหนจะซะคุณตาก็หล่อไปแล้ว บ้านนี่ก็งานกว่า งานกว่าเนี่ยบ้านเนี่ย สะแห่ง ลงรถแห่งตกจะสามงานนะพี่น้อง มีที่ปลูกของนิดเดียวละ ข้างรั้วยายปาก็ปลูกดอกมงดอกไม้อย่างให้มันสวยงามสวยงามพร้อมนะฮะแถม เข้ามาในบ้านก็ต้องมีของกินนะพี่น้อง พุทธทรงพุทธาพันธุ์มีครบหมดเลยพี่น้อง ยันกระท่อนห่อแต่กระท่อนห่อนี่ยัง สอง สองปีเนาะสองปีสามปีละยังไม่ได้กินเลยพี่น้อง ต้นยังน้อยอยู่เนาะ เขาบอกกระท่อน กระท่อนอย่างก็กระท่อนพัน ไอ้อย่างบ่หัว แต่ ยายปาก็ซื้อมาปลูกแล้วเนาะมันเป็นไอ้อย่างก็ยังดีละ ของถึงหน้ามันมีกินกับบุญละนะน้อง ยายปาปลูกขนุนนี่เขาหัวล่อใส่ยายปาเนี่ยเอาขนุนยังมาปลูกลูกดกก็จริงนะ แต่ กินเนื้อก็ได้น่ะพอสองสามปีที่มันติดลูกนะพี่น้อง มันดก ดกตั้งแต่ยอดอะยันยันกกพี่น้อง ถ้าใครเคยเห็นคลิปยายปลาทำอะจะเห็นขนุนยายปลาดกขนาดไหน ปีนี้ยายปามา มันดกเหมือนเดิมยายปาฟันทิ้งเต็มต้นเลยพี่น้อง ฟันหมด ขยักกันลูกงามๆไว้เอาไว้กินนะพี่น้อง เอาไว้กินซุปไม่ใช่หยัง นี่ตัดไปให้ลูกสองสองลูกเด้ลูกใหญ่ๆเลยนะขนุนน่ะ อยากให้ลูกได้ชิมเนาะ ลูกชายลูกเขย ลูกสาวหลานเนาะ ลูกชายคนโตพอมาอดนะ ปีนี้เขาไม่ได้มาสองปีแล้วมั้งเขาไม่ได้มานะพี่น้อง แล้วป้าก็มีเงินส่งไปให้เปิ้นมาด้วยเลย เงินมันน้อยพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ ลูกเต้าก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันขนาดปีนี้นะ ตั้งแต่โควิดมันเข้ามานะ อีแม่บ่มีอีหยังให้พึ่งได้เลยปีนี้นะพี่น้อง แย่ งานก็บ่ได้ค่อยได้ทำที่พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด นะ แล้วเขาก็เพิ่งทำได้ไม่กี่ชั่วโมงเนาะ มันก็เลยอะไรอย่างอ่ะ มีคนมาสมัครใหม่เนาะ มันก็เลยแบบเนื้อ ไม่ค่อย เท่าใดนะ ปีนี้สังขารก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าใดเลยแหละ แล้วขับมอไซค์ไปทำขับรถไปทำเองทำงานเองขับมอไซค์เนาะพี่น้องเนาะ หนาวก็ต้องทนนะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ลูกน้อยๆก็ได้จานหนึ่งเด้พี่น้องนี่นะ เปลือกก็เม็ดจะหนัก ได้ตั้งจานหนึ่งพี่น้องนะ หอม หอมมากไหมถ้าดมนี่บ่มีบ่มีกลิ่นเด้พี่น้อง แต่ถ้ากัด ถ้ากัดไปนี่กลิ่นมันจะอยู่ในปาก เป็นกลิ่นอ่อนๆใช่ แต่ว่านี่เหงือกบ่ค่อยดีพี่น้อง กินแคบหมูนะ อืม อืม คลิปนี้ปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้กันจ้ะพี่น้องอืมเต็มปากนะ สวัสดีค่ะ